หรับการเป็นเจ้าภาพประชุม APEC 2022 ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับ เรียกว่างานนี้คืองานใหญ่งานช้างของไทย ทางการไฟฟ้านครหลวงครับนายวิลาศเฉลยสัตย์ผู้ว่าการ MEA หรือว่าการไฟฟ้านครหลวง พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ MEA แล้วก็ผู้แทนศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมของระบบจำหน่ายไฟฟ้า เพื่อรองรับงานประชุม APEC 2022 นะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ 14-19 พฤศจิกายนนี้ การไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ยืนยันความพร้อมทั้งระบบไฟฟ้าที่มั่นคง และการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เสริมศักยภาพด้านระบบไฟฟ้า และร่วมปรับทัศนียภาพให้สวยงามเพื่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย ผู้ว่าการ MEA กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่า นอกจากการสร้างความมั่นคงจากระบบไฟฟ้าที่ MEA ดำเนินการอย่างต่อเนื่องแล้ว เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางระบบไฟฟ้าสูงสุดในการจัดงานครั้งนี้ MEA ได้ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ ช่วยการเตรียมความพร้อม เช่น การใช้เทคโนโลยี Thermovision สแกนตรวจจับความร้อนของอุปกรณ์ไฟฟ้า การใช้โดรนนะครับเพื่อตรวจสอบระบบสายส่งไฟฟ้า เตรียมระดมเจ้าหน้าที่ MEA กว่า 700 คนประจำสถานีไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องทุกสถานี และประจำตามจุดต่างๆ เพื่อรองรับทุกสถานการณ์ MEA วางแผนรับมือกับเหตุวิกฤต เตรียมความพร้อมทั้งในด้านอุปกรณ์และระบบสำรอง การเปิดศูนย์ปฏิบัติการควบคุมระบบไฟฟ้า เพื่อให้เกิดความมั่นคงของระบบไฟฟ้าในระดับสูงสุด นอกจากนี้ก็ยังได้รับความร่วมมือจากกฟผ.นะครับในการเพิ่มความมั่นคงจากแหล่งจ่ายไฟฟ้าต้นทางให้อยู่ในระดับสูงสุด ขณะเดียวกันทางด้านทัศนียภาพยังได้รับความร่วมมือจากสำนักงานกสทช.ในการจัดระเบียบสายสื่อสารบริเวณสถานที่จัดงานและพื้นที่สำคัญที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งได้รับความร่วมมือนะครับจากกรุงเทพมหานครในเรื่องของการปรับผิวการจราจรทำให้เกิดความเรียบร้อยสวยงามเพิ่มความสะดวกในการสัญจรและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในฐานะที่ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพการจัดงานและเพื่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่จะถูกถ่ายทอดส่งต่อไปยังนานาอารยประเทศ
การประชุมนะฮะ APEC 2022 นะฮะซึ่งอยู่ในพื้นที่การให้บริการของการไฟฟ้านครหลวงทั้งสิ้นนะครับเราก็ได้รับมอบหมายจาก รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะท่านให้ดูแลความมั่นคงของระบบไฟฟ้าเสถียรภาพของระบบไฟฟ้าให้ดีที่สุดนะครับเราก็ไล่เรียงกันเลยนะฮะตั้งแต่ระบบส่งของเราเนี่ย230 kV ที่เป็นอุโมงค์นะฮะเรามีการสแกนอุโมงค์นะฮะสแกนเคเบิลสแกนโครงสร้างของตัวอุโมงค์เองให้อยู่ในความพร้อมใช้งานให้มากที่สุด ในส่วนของสายส่ง 115 kV เนี่ยนะฮะนอกจากเราใช้คนขึ้นไปตรวจแล้วนะครับเรายังมีใช้โดรนขึ้นไปดูแลนะฮะในส่วนที่เราเข้าไม่ถึงนะฮะถัดลงมาในสายป้อนระดับ 24 kV เนี่ยนะครับเราก็จะมีการ thermo scan นะฮะมีรถ mobile วิ่ง thermo scan นะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประชุมนะครับนี่คือระบบจำหน่ายทั้งหมดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยฮะเพื่อให้เกิดความมั่นคงนะครับเราจะมี UPS นะครับมาเสริมทับให้กับศูนย์การประชุมเรียกว่าระบบไฟแสงสว่างนะครับในห้องจัดเลี้ยงในห้องการประชุมเนี่ยจะไม่มีดับเลยฮะเพราะเราออนไลน์ได้ UPS 100% นะครับเพราะฉะนั้นความมั่นคงเนี่ยสูงสุดสำหรับการประชุมแห่งนี้นะฮะท้ายที่สุดเพื่อให้การทำงานทุกภาคส่วนในการไฟฟ้านครหลวงมีการบูรณาการกันแล้วก็เป็นในทิศทางเดียวกันเรามีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการนะฮะขึ้นที่การไฟฟ้าคลองเตยเนี่ยนะฮะดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้เลยว่าการไฟฟ้านครหลวงสามารถที่จะรองรับภารกิจนี้ได้ครับ
ก็ทุกฝ่ายก็เตรียมพร้อมแล้วฮะในการที่จะเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
APEC 2022 นะครับงานช้างงานใหญ่ของประเทศไทย